สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ พบพ้อกับสังวาลงานปั้นมื้อนี้ที่พาท่านผู้ชมมาชม พญานาคเนาะครับพญานาคใหญ่ ช่วงนี้ก็เก็บสีเนาะครับเนาะ เก็บสีก็เก็บรายละเอียด สีไปเรื่อยเนาะ ตกแต่งสี ช่วงหัวท่านได้แล้วครับมันก็ได้ข้างเดียวเนาะข้างที่สอง ครับข้างที่สองกับท่านได้แล้วเนาะครับเนาะมันก็ได้ข้างเดียว แต่งไปแต่ละข้างเนาะครับแต่งไปแต่ละข้าง ครับเมื่อนี้ก็ตีน้ำตัวเด็ดมาฝากคือเก่าแหละครับพามาเห็นพญานาคมาส้มพญานาคแล้วก็ตี เอาตัวเด็ดมาฝากคือเก่าเนาะตามเคยเนาะ วันที่สิบหกสิงหาเนาะ ที่สิบหกสิงหา ครับส้ม การวิธีตกแต่งพญานาคไปน้ำกันเนาะ คือถ้าหากเขาท่าสีเขียวกับเฉพาะสีเขียวหลายกับว่างามเนาะ เขาต้องเอา สีทองมาแกม สีทองแกม แต่สีเขียวก็เศร้าแห้งเนาะครับสีเขียวก็ให้เปียกๆซุ่มๆแล้วเขาก็สีทองมาแลนน้ำกันอีก ก็ติออกมางามเนาะ ช่วงระยะสีแดงอยากได้สีแดงเขาก็สีแดงต่อแต้มไว้ เขาก็เอาสีทองมาไล่ตามสีแดงก็งามเหมือนกันครับไล่ไล่ออกมาเนาะ ไล่ออกมาก็จะเป็นสีแดงสีเขียวสีทองแกมกัน ครับวิธีการเนาะอย่าเศร้าขันเตียวสีแดงก็เอาเศร้าให้มันแห้งเนาะครับ สีแดงนี่ก็ต้องให้เปียกสีทองก็ต้องให้เปียก สีเขียวก็เปียกๆมาใส่กันไล่กันเนาะ เข้ากันมันยังเข้ากันเนาะวิธีการทาสีเนาะครับ ทาสีก็ นี่แหละครับจากด้านใต้เนาะ เพิ่นแพรบางพานเนาะครับเนาะแพรบางพาน ถ้าหากเขาทาสีไปมันเป็นรูปสีขาวๆอยู่ได้ด้านในเกล็ด เราก็ต้องจุ่มสีเขียวแตะไปเรื่อยบ่ให้เห็นสีขาว ถ้าหากคนว่าก็ว่าสีขีขางเนาะเป็นขาวๆเป็น เราก็ต้องไล่ไล่เก็บจุ่มจุ่ม สีท่าหม่องมันสีขาวบ่ให้ บ่ให้มีขาวหลายเนาะตาม ซ่องเกล็ดเนาะ ซ่องเกล็ดมันสีขาวเราก็ไล่ เอาสีเขียวกับสีเขียวคันเป็นสีแดงก็ต้องสีแดงใส่ ครับมื้อนี้ที่เอาตัวเด็ดมาฝากเนาะครับตัวเด็ดก็คือยายศรีเพิ่นเห็นหมากกล้วยมื้อเช้านี่เนาะเพิ่นมาจำศีลอยู่นี่ล่ะมีสีมีสายเนาะ เพิ่นก็เห็นหมากกล้วยว่าหน่วยกล้วยนั่นเป็นตัวเลขงามว่าสิปิดหวีกินเนาะ ว่าเตี๋ยวมากินก็เลยเห็นงามก็เลยว่าเตี๋ยวไว้ให้แอดลง YouTube ตอนเที่ยงว่าซั่น พอตอนเที่ยงแอดไปเพิ่นเอาหมากกล้วยมาให้เบิ่งเพิ่นบ่มีจัก โตเนาะตัวเลข เบิ่งที่แรกก็เบิ่งอย่างหนึงก็คือว่า คือเลขสิบห้าวะเพิ่นว่าเนาะเบิ่งอย่างหนึงก็เป็นสิบเก้าว่าซั่น คือที่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบ่จักเนาะครับเนาะท่านผู้ชมกล้วยหน่วยเดียวเนาะ กล้วยหน่วยเดียวหน่วยหนึ่งก็อาจที่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะ บางอย่างหนึ่งก็เป็นเลขห้าคือที่หาหนึ่งหนึ่งหาเนาะเพิ่นบอก ช่วงนี้เฮาก็มาตี เอาเนาะครับเนาะเพิ่นก็บอกว่าเป็นกล้วยหน่วยหนึ่งเนาะ เฮาก็วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอา แอดมาบอกเพื่อเป็นแนวทางแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ เฮ็ดงานอยู่ตามวัด ในถ้ำจำลองคือเก่าล่ะครับ ถ้ำจำลองก็คือ นี่แหละครับเป็นหินย่อยเนาะถ้ำจำลองก็เป็นหินย่อย เป็นหินย่อยอยู่ตามถ้ำ ถ้าสนใจอยากได้ไปปั้นตามวัดตามว่าก็ติดต่อแอดได้เด้อครับเด้อ อันนี้ก็คือฐานพระเนาะเพิ่นเดียวพระมาตั้งทั้งแปดทิศเพิ่นว่า เป็นพระแปดองค์แล้วก็มาตั้งไว้ตามฐานแอดไว้เฮ็ดไว้เนาะแอดเฮ็ดไว้ให้ นี่ก็คือเป็นถ้ำแล้วก็เฮ็ดเป็นหินค้ำ หินค้ำจากพื้นเฮ็ดเป็นคล้ายๆคือหินย่อยเนาะเป็นค้ำค้ำผาผนังด้านเทิงเพดานไว้ เพื่อมั่นคงเนาะ ด้านเทิงนั้นก็ยังท่านได้แล้วครับว่านั่งร้านก็ท่านได้มั่งเนาะเพิ่นเดินสายไฟเนาะไฟแสงสีต่อไปก็อาจสิมีที่งามเพิ่นเดินสายไฟแล้วก็สิคงที่งามเนาะ ถ้าหากท่านผู้ชมอยากมาชมมาเห็นก็เชิญนะครับเด้อวัดป่านาดูนเนาะ เป็นการเป็นงานดูก็มาครับ มาวัดป่านาดูนเนาะมาเบิ่งมาชม ความงามความสวยทั้งในก็ดีความที่สวยที่งามเพราะว่าเพิ่นเอาแสงไฟแสงสีใส่เนาะ ครับเป็นหินย่อยด้านเทิงเนาะ หินย่อยครับเมื่อนี้ก็เอาตัวเด็ดมาฝากเนาะครับเนาะ คือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า กับหาหนึ่งหนึ่งหาเพิ่นว่า เห็นอยู่หมากกล้วยเนาะ พ่อแอดไปกินข้าวเที่ยงเพิ่นเอามาให้เบิ่งเพิ่นว่าบ่บ่เห็น แต่ว่าช่วงเช้าเพิ่นเห็นว่าซั่นเพิ่นว่าแปลกอยู่ เห็นตัวงามว่าซั่น หาหม่องจุดที่ เป็นตัวแรกก็บ่มีช่วงเอามาเนาะ หายไปจั่งใดก็บ่ฮู้ว่าซั่น เพิ่นก็เลย อยากให้ลง คลิปบอกท่านผู้ชมเนาะมาลุ้นนำกันงวดวันที่สิบหก สิงหานี่ล่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งคือติหนึ่งห้าห้าหนึ่งก็ว่าไปเนาะ คือที่เก้าห้าห้าเก้าก็ว่าไป ว่า บัดเทียเขาตัดออกก็เป็นหาเก้าเก้าหาก็บ่แน่เนาะ ตัดเอา ครับเมื่อนี้ท่านผู้ชมก็ เห็น ผลงานของแอดเนาะว่าเที่ยอยากได้ไปปั้นใส่ตามวัดก็ติดต่อได้เด้อครับเด้อ ติดต่อแอดได้ก็เบอร์โทรก็ ศูนย์หกสองเจ็ดสองเนาะครับเนาะ สองเจ็ดสองแล้วก็ หกเก้าสองศูนย์หกเนาะครับ ศูนย์หกสองเจ็ดสองหกเก้าสองศูนย์หกเนาะครับเนาะ เลขเอ่อเบอร์โทร หากสนใจอยากได้ไปปั้นใส่ตามวัดเนาะ ครับมาเข้าคิวไว้ครับมาเข้าคิวไว้ช่วงนี้ก็เฮ็ดไปเรื่อยตามวัดต่างๆที่เพิ่นมาเข้าคิวเนาะคือจากนี้ไปแล้ว ออกจากถ้ำนี้แล้วก็ติไปบ้าน หนองกรุงธรรมาเนาะครับ ไปหนองกรุงธรรมาแล้วก็ตี ลงมาด่านเมก ด่านเมกแล้วก็ตีเขาวัดวัดคำเลาะเนาะครับ เขาวัดคำเลาะก็ตีเขาวัดป่า พรเจริญบ้านข้อเนาะสามไส้บ้านข้อเฮาวัดป่าเพิ่น วัดป่าพรเจริญแล้วก็ จังตีมาวัดอาโศกธรรมรามในวัดบ้านหนองน้อยวัดเจ้าคณะอำเภอเนาะ เสร็จสิ้นจากหันเนาะครับก็ติได้ไปทางคุณส้มแพร่พุ่นละค่ะท่านผู้ชมบ่มาเข้าคิวต่อไว้อีกก็ติไปทางไกลเนาะ คันว่ามาเข้าคิวต่อกันไว้อีกก็ติไปทางไกล ถ้าหากมาเข้าคิวไว้แล้วก็ติไปเฮ็ดให้ท่านผู้ชม คันบ่ไกลก็ติเฮ็ดให้ท่านผู้ชมก่อนเนาะลัดคิวกัน คือติ เฮ็ดแล้วก็จังไปทางไกลทีเดียวเนาะ หากท่านผู้ชมสนใจก็มาเข้าคิวไว้เด้อครับเด้อ ช่วงนี้ก็เฮ็ดไปเรื่อยจังซี่ล่ะครับผู้เข้าคิวขึ้นกับเพิ่นก็มา เฮ็ดก็เฮ็ดไปตามปีขวบปีจังซี่แล้วนี่ก็ไปหันแล้วหันไปนี่เนาะ เฮ็ดไปแอดก็เฮ็ดไปจังซี่ล่ะเพิ่นก็ ถ่าอยู่ครับผู้ถ่าก็ถ่าอยู่บางเที่ยก็ อยากได้ก็จังมาติดต่อครับ ปั้นเสาต้นไม้หนามุกเฮียนก็ได้เนาะครับเนาะ หนามุกเฮียนที่เฮาเฮ็ดเป็นเสาเป็นงาออกเป็นนกง่อยคือกระแตกระรอกง่อยก็ได้เนาะอยากได้สัตว์ต่างๆเฮาก็ มา ปั้นใส่ได้เนาะครับด้านนี้ยังท่านมี แต่งไปแต่ละด้านเนาะครับเอาแต่ละด้านด้านนี้แล้วแล้วก็ติไปทางพุ่นเนาะ ทางพุ่นแล้วก็คงที่แลน ตามลำโตของเพิ่นเนาะ ตามลำโตของเพิ่น ครับนี่แหละผลงานของแอดเนาะ อยู่ บันไดภูสิงห์เนาะครับเนาะ เก็ดเสียนเก้าเสียนตามบันไดภูสิงห์หากอยากเห็นผลงาน รูปภาพใหญ่ๆที่ปั้นไว้เนาะตามวัดตามว่าก็คืออยู่วัดภูสิงห์วัดพุทธวาสภูสิงห์เนาะครับตัวใหญ่สุดร้อยเมตรแปดสิบเมตรเนาะตามบันได หากท่านผู้ชม อยากไปเบิ่งไปเที่ยวก็ไปเบิ่งเด้อครับเด้อไปเที่ยวไปส้ม สิบสองราศีก็มีครับอยู่ทั้งสถานีวิทยุเพิ่นทั้งฝากลานจอดรถเนาะเป็นสัตว์ต่างๆบัดเที่ยอยากได้ไปปั้นใส่ตามวัดตามว่าสัตว์ต่างๆก็เฮ็ดได้หมดครับเฮ็ดได้ทุกอย่างครับ เป็นหงส์ทองเป็นนกยูงลำแพนเป็นช้างใหญ่ช้างน้อยเนาะให้ว่าสัตว์ต่างๆเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นตาพระอินทร์นางฟ้า เทวดา แม่นางธรณีเนาะปู่ฤาษีปู่ชีวก แอดก็ได้เฮ็ดมาแล้วเนาะ นางฟ้าเทวดานางธรณี ปู่ศรีสุโธ ญาสุวารินีสุภาสินีเนาะ คือยานาคีอยู่แล้วก็ได้ปั้นมาแล้ว เป็นปู่ฤาษี ฤาษีหน้าหลอดฤาษีหน้าไล่ฤาษีตาม่วฤาษีตาไฟเพิ่นว่าเนาะทั้งแปด พระองค์ทั้งร้อยแปดพระองค์ ทั้งสิบสองพระองค์ ก็ได้เฮ็ดมาเฮ็ดมาหมดแล้วเนาะเพิ่น อยากได้อย่างใดก็เฮ็ดให้เนาะ ครับ ช่วงนี้ก็ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อผู้เขามาซ่อมอันส้มในส่องทางว่านงานปั้นเนาะ ผู้เขามาส้มในส่องทางว่านงานปั้นก็ คอยถือเลขถือหวยลำลำรวยกันวันที่สิบหกสิงหาเนาะครับวันที่สิบหกสิงหา ก็มาลุ้นน้ำกันคือหมากกล้วยเพิ่นบอกเนาะ กล้วยหน่วยหนึ่ง เป็นเก่าหนึ่งเพิ่นว่าเนาะเห็นหมากเก่าเห็นเดือนหมากกล้วยเป็นเลขเก่าหนึ่ง สิบเก้ากับสิบห้าว่าซั่นบัด บอกให้ฟังแล้วติไปเอาหมากกล้วยมาให้เบิ่งเพิ่นบ่เห็นเนาะครับเนาะ ก็เลยคงตีใส่ตัวตามบอกเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ถ้าหาก สนใจก็จังติดต่อเนาะครับเนาะ หากสนใจก็จังติดต่อครับเบอร์โทรก็ศูนย์หก หนึ่ง ศูนย์หก สองเจ็ดสอง หกเก้าสองศูนย์หกเนาะครับ ครับน้อยตาเป็นตาญาณเนาะครับเนาะ ครับถ้าหากอยากได้เนาะ ครับสุดท้ายนี่ขั้นที่ไปทั้งหน้าเพิ่นว่าให้เลี้ยวหลังเบิ่งก่อนเนาะขั้นมาเลือดถือเท่าเศร้าถอนจะสไป เพิ่นว่า ขั้นที่เฮ็ดงานอยากให้สำเร็จลุล่วง อย่าสะมัวนั่งเขาเมามัวเว้ามันบ่ดีเพิ่นว่าเนาะคันอยากให้ลุล่วงเสร็จสิ้นไปด้วยดีเนาะ อย่าสะมัวเว้าเนาะเพิ่นว่าอย่าสะนั่ง มัวนั่งเขาเมาอย่ามัวเว้ามันบ่ดีเพิ่นว่าเนาะให้ตั้งใจเฮ็ดเนาะครับเนาะสวัสดีครับ